ด่วนที่สุดเพจ รถไฟฟ้า สายสีน้ำเงิน BEM ได้แจ้งว่าเกิดเหตุรถไฟฟ้าขัดข้องสายสีน้ำเงินตั้งแต่สถานีสุทธิสารถึงสถานีลาดพร้าวปลายทางคือท่าพระทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางแล้วก็เป็นเหตุให้การเดินรถเนี่ยมีความล่าช้าไปถึง60นาทีแล้วก็ขออภัยผู้โดยสารที่ทำให้เกิดความขัดข้อง เรื่องของสายสีน้ำเงินวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คนกรุงคนที่ต้องการกลับบ้านเนี่ยเรียกว่าโกลาหลเพราะว่าคนที่จะเดินทาง โดยสายสีน้ำเงินเพื่อที่จะไปต่อรถที่เตาปูนเพื่อที่จะไปท่าพระหรือจากต่อรถที่เตาปูนเพื่อที่จะไปสายสีม่วงเนี่ยทำให้ไม่สามารถเดินทางได้ก็ทำให้เกิดความโกลาหลในหลายสถานีแล้วก็ผู้โดยสารจำนวนมากก็บ่นว่าล่าสุดเนี่ยเรียกว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกทำให้คนเนี่ยไปออกันอยู่ข้างล่างเนืองแน่นแล้วก็เรียกว่าไม่มีการแจ้งไม่มีการประชาสัมพันธ์ใดๆเลยแล้วก็หลายคนเนี่ยเรียกว่ารอรถเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ ชะลอการเดินทางแต่ว่าหยุดให้บริการเลยเป็นชั่วโมงแล้วนี่คือความเดือดร้อนแสนสาหัสของคนกรุงในวันที่3 ธันวาคม 2568 หลังจากที่ MRT สายสีน้ำเงินเนี่ยเรียกว่ามีปัญหาขณะที่ก่อนหน้านี้ช่วงเช้าวันนี้ก็มีการรายงานว่าสายสีม่วงก็มีปัญหาเหมือนกันพอมาช่วงเย็นเนี่ยก็เป็นสายสีน้ำเงินที่มีปัญหา